เรื่องเล่าอาณาจักรลึกใต้มหาสมุทร ตอนจบ ความเดิม ดอกแก้ว หุ่นยนต์น้ำตาล และคณะสำรวจได้พบตำแหน่งซากเมืองโบราณ แผ่นหินโบราณที่ยังส่งพลังงาน และสมบัติล้ำค่ามากมาย เช้าวันนี้การผจญภัยของดอกแก้ว น้ำตาล คณะสำรวจกำลังเกิดขึ้น ทุกคนได้จัดเตรียมอุปกรณ์ส่วนตัวเพื่อลงใต้ทะเลลึก ไปยังตำแหน่งเมืองโบราณ ดอกแก้ว กลางแผนที่โบราณที่ถูกวาดด้วยรูปลักษณ์ที่แปลกตา เธอจ้องมองดูด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น เมื่อวานเราเจอตำแหน่งแผ่นศิลาที่ส่งพลังงานทำให้เมืองโบราณมีชีวิตในขณะนี้อีกครั้ง ดอกแก้ว วันนี้เราจะเริ่มสำรวจในห้องถัดไปกัน น้ำตาล ไปกันเลยค่ะ เรือดำน้ำได้ดำดิ่งลงสู่ก้นทะเลไปยังตำแหน่งเมืองโบราณนั้นอีกครั้ง เมื่อเรือดำน้ำลงสู่ก้นทะเลเบื้องหน้า ไฟได้สาดไปยังกำแพงสูง มีรูปแกะสลักเป็นรูปสัตว์ รูปดอกไม้ที่แปลกตา และรูปสัญลักษณ์อื่นๆที่คนในยุคปัจจุบันไม่รู้จัก เรือดำน้ำเคลื่อนตัวเข้าไปตามซอกอาคารโบราณ เป็นห้องขนาดใหญ่ที่เรือดำน้ำขนาดสิบล้อสามคันผ่านไปได้ คำถามเกิดขึ้นในใจของดอกแก้วและคณะสำรวจว่า คนในยุคนั้นสร้างเมืองโบราณนี้ได้อย่างไง และต้องใช้คนเท่าไหร่ อุปกรณ์ในการเคลื่อนย้ายหินเหล่านี้ทำกันอย่างไร ทันใดนั้น ภูเขาไฟเกิดสั่นไหวขึ้นอีกครั้ง มีการปะทุของกองขี้เถ้า ความร้อนของหิวเหลวที่เรียกว่าลาวาไหลออกมาจากปล่องภูเขาไฟ เมื่อโดนน้ำทะเลเกิดเสียงดังเปรี้ย ต่อมาจะดังปุดปุดเป็นฟองอากาศพวยพุ่งขึ้นด้านบน แรงกระแสน้ำทำให้เกิดการอัดตัว พัดเป็นคลื่นไหลแรง เศษเถ้าลาวาลอยขุ่นฟุ้ง ขณะนั้นแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นอีกหลายครั้ง ทำให้คณะทีมสำรวจต้องกลับเข้ามาภายในเรือดำน้ำ และนี่คงจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เมืองโบราณแห่งนี้จมสู่ใต้มหาสมุทร เมื่อเรือดำน้ำย้อนกลับเข้ามายังในห้องที่มีแผ่นหินโบราณที่ส่งพลังงานออกอยู่ ทีมนักสำรวจได้การทำได้ทำการสำรวจอีกครั้งอย่างไม่ลดละ แผ่นหินโบราณกลางห้องนั้นกลับส่องแสงประกายจ้า คณะนักสำรวจสัมผัสถึงพลังงานนี้ว่า มันยังทำงานอยู่ ดอกแก้วพูดขึ้นว่า มันไม่ใช่ขุมทรัพย์ธรรมดา แต่มันคือแหล่งพลังงานที่สามารถทำลายล้างโลกใหม่ได้เลย ทุกคนมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้า น้ำตาล มีอะไรบางอย่างขยับอยู่ใต้พื้นตรงซากหินโบราณนั่น ทันใดนั้นเอง พื้นดินใต้เท้าของพวกเขาก็เริ่มสั่นไหวอีกครั้ง กำแพงเมืองที่ดูเหมือนหลับสนิทมาหลายพันปีกลับส่งเสียงกระหึ่ม คล้ายกับว่ากำลังจะตื่นจากการหลับไหลมาอย่างยาวนานหลายทศวรรษ กลไกโบราณเริ่มทำงานอย่างอัตโนมัติ หินโบราณตั้งเรียง ส่องแสงสว่างสีทองและสีเงิน วิหารโบราณกลางเมืองเริ่มเคลื่อนตัว เผยให้เห็นกลไกมหึมาที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นหินนั้น ดอกแก้ว เราต้องออกจากที่นี่แล้ว เมืองนี้กำลังตื่นขึ้น น้ำตาลส่งเสียงเตือนอย่างเร่งว่า รีบออกเร็ว ดอกแก้วรู้ดีว่าพลังงานในเมืองนี้ไม่อาจอยู่ในมือคนธรรมดาได้ แต่เธอก็ไม่อาจปล่อยให้เมืองนี้ถูกปลุกขึ้นมาทำหายนะมาสู่โลก น้ำตาล เราต้องหยุดมันก่อน ที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ดอกแก้วกลับเข้าไปในแผ่นหินโบราณจุดที่ส่งพลัง มันมีกลไกซับซ้อนด้วยรูปสัญลักษณ์อักษรโบราณ ดวงแก้วเคยคุ้นชินจากภาพแกะสลักจากการศึกษามาตลอดที่ผ่านมา เธอเริ่มแกะสลัก แผ่นหินเพื่อควบคุมพลังงานนั้น น้ำตาลช่วยประมวลผลในการถอดรหัสกลไก และกล่าวว่าพลังงานกำลังเดินเครื่องอย่างเต็มที่ เรามีเวลาไม่มากนัก แสงสีฟ้าผสมสีทองปาดแวบเข้ามาในห้อง พื้นดินสนั่นสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ระหว่างนั้น ดอกแก้วได้อ่านอักษรโบราณ ที่มีลักษณะเป็นรูปดอกบัวและเอื้อมมือไปหมุนที่แผ่นหินที่ส่งพลังงานอย่างรุนแรงนั้น พื้นที่โดยรอบก็เริ่มทรุดตัว กระแสน้ำใต้มหาสมุทรเริ่มไหลแรงขึ้น พัดเศษหิน กระแทกกับแผ่นกำแพง ปะทะกับเสาหินโบราณทำให้หักโค่น น้ำตาลกล่าว เราต้องรีบออกไปข้างนอกแล้ว ดอกแก้วตะโกน ไปเร็วๆ และเธอก็ได้กระโดดขึ้นบนหลังน้ำตาลและโบกมือให้กับคณะสำรวจ ถอยตัวขึ้นเรือดำน้ำ เรือดำน้ำได้เดินเครื่องอย่างเต็มกำลังเพื่อให้พ้นซากเมืองโบราณที่กำลังทยอยถล่มลงไปพร้อมกับสายน้ำอย่างบ้าคลั่ง เมื่อออกมาพ้นผิวน้ำ บริเวณนั้นมีฟองอากาศลอยปุดๆขึ้นมา และมีลมอ่อนๆพัด ทุกคนมองผ่านกระจก มองความสงบเงียบ ยังตำแหน่งซากเมืองโบราณที่ถล่มลงไป ดอกแก้ว ยิ้มกับน้ำตาลว่า เราหยุดมันได้แล้ว ทุกคนยืนมองดูฟองอากาศและคลื่นลมทะเลอย่างเงียบๆ